ณรงค์ จันทร์เสวกย้ายสู่อินทรีอันดามัน สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Click to Ball ของเรานะครับ วันนี้จะมาพูดถึงคราวๆการย้ายทีมของเจ้าโย ณรงค์ จันทร์เสวกกองกลางมากประสบการณ์ อินทรีอันดามันนะครับ กระบี่ เอฟ ซี นะครับ ดึงตัวณรงค์ จันทร์เสวกเสริมแกร่งในแดนกลาง โดยณรงค์ จันทร์เสวกนะครับ กองกลางมากประสบการณ์อดีตทีมชาติไทย ฤดูกาลล่าสุดเป็นกัปตันทีมพาทีมอย่างอุทัยธานีเลื่อนชั้นสู่ Thaileague2 ได้สำเร็จ ประสบการณ์ค้าแข้งนะครับ เคยค้าแข้งกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี อาร์มี่ยูไนเต็ด โอสถสภา บางกอกกลาส ชลบุรี โปลิศเทโร และอุทัยธานี ก่อนที่จะย้ายมาเป็นสมาชิกล่าสุดกับอินทรีอันดามัน กระบี่ เอฟ ซี ครับนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวคราว การย้ายทีมของณรงค์ จันทร์เสวกนะครับ ที่ย้ายสู่ทีมกระบี่ เอฟ ซี ครับคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย